เอ่อสวัสดีครับวันนี้นะผมมีเอ่อสินค้านะมาแนะนำนะครับผมเป็นสินค้าที่ที่ผมใช้มาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วแหละนะตัวนี้ครับผมจะเป็นน้ำยางพารานะครับผมทำกบยางนะสำหรับพี่ๆนะท่านไหนนะที่กำลังเอ่อกำลังมองหานะน้ำยางพารานะที่เอาไว้ทำกบยางนะหรือทำเหยื่อไว้ใช้เองนะหรือว่าจะทำขายเล็กๆน้อยๆนะผมมีนี่ครับตัวนี้นะจะเป็นน้ำยางพารานะครับผมเป็นน้ำยางพาราที่ใช้ทำกบยางโดยเฉพาะเลยนะ เอ่อน้ำยางตัวนี้นะลืมบอกไปน้ำยางตัวนี้มันจะมีอยู่สองแบบนะครับผมเนี่ยมันจะมีเอ่อยางขาวแล้วก็ยางใสยางขาวนะครับผมเขาจะใช้จุ่มเพื่อเพิ่มความหนาของชิ้นงานนะส่วนน้ำยางใสนะครับน้ำยางใสคือเวลาเราผสมสีเราจะใช้น้ำยางใสผสมสีนะอย่าใช้น้ำยางขาวผสมสีนะเพราะว่าถ้าใช้น้ำยางขาวผสมสีสีจะไม่ขึ้นสีจะไม่เข้มไม่สวยห้ามใช้เป็นเด็ดขาดนะนี้อันนี้คือข้อควรระวังนะห้ามใช้น้ำยางขาวผสมสีเป็นเด็ดขาดนะเอ่อวิธีที่ถูกต้องคือใช้น้ำยางใสนะครับผสมสีสีมันจะขึ้นสีมันจะเข้มสีมันจะสวยมันจะสดนะเราต้องใช้น้ำยางใสผสมสีนะครับผมหลักๆคือน้ำยางจะมีอยู่สองแบบคือน้ำยางใสกับน้ำยางขาวน้ำยางใสใช้ผสมสีน้ำยางขาวคือใช้เพิ่มความหนาของชิ้นงานนะ